อันนี้ก็เป็น ต้นบอนกระดาษ ของนายทิเทียนนะครับผม เย่งดงามไหม เจ้าแสนหรือล้านดีเจ้าแสนหรือล้านดี กุ๊กกู้ นะฮะอันนี้ ได้แบ่งมานะครับเพื่อนๆได้แบ่งมาบอนกระดาษ นะฮะหายากมาก หายากมาก เป็นร้อยล้านนะ หาไม่ได้เลย <laughs> ใหญ่ จะใหญ่แล้วจะใหญ่แล้ว โอ้โห นะครับเป็นร้อยล้านกว่าจะได้เขาแบ่งมาให้ ครับผมราคาไม่ต้องพูดถึง สุดโต่งสุดโต่ง นะฮะบอนกระดาษ นะฮะ เขียวขาว นะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าใครฟุกๆ ก็อาจจะ เจอคนแบ่งให้ต้นใหญ่ก็ว่ากันไป ครับอันนี้ผมก็เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม ครับ ว้าย ใช้ได้ไหมทนุถนอมสุดๆ แสนหรือล้านดีแสนหรือล้านดี Yeah. จะรอ บอนหูช้างด่างเข้ามาอยู่นะครับผม เหลืองขาว นะฮะราคาไม่ต้องพูดถึงเหยียบเหยียบเหยียบกระจายเหยียบกระจาย รออยู่รออยู่ บอน หูช้าง ด่างขาวด่างเหลือง ด่างเขียว โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวกล้วยเข้ามากล้วยอินโด ครับผม4สายพันธุ์หายาก โดนกันนายทิเทียนแน่นอนหลักแสน หลัก10ล้านโอ้ yes บอนกระดาษ ว้า โตมาเดี๋ยวตรงนี้เป็นกอนะครับเป็นกอแล้วก็ ค่อยๆแยก ครับผมลูกมัน จะโผล่ แต่ต้องน่าจะอีกนานเหมือนกันเป็นกอใหญ่ บอนกระดาษ เขียวขาว ด่างขาว หายากมาก เมื่อวานคุณลุง <laughs> มีอยู่แต่บอกว่า ลุงก็มีน้อย ยังไม่แบ่งให้นะฮะ ครับผม ผมพูดง่ายๆว่าเป็นร้อยล้านร้อยล้านค้านะครับร้อยล้านค้านะ แต่คือ ไม่มีสักเจ้า พอดีคนนี้เขาเป็น เจ้าพ่อเขาบอกว่าได้มาเรื่อยๆเห็นพี่นานๆที 4-5 ปีทีมาที นะฮะ แบ่งให้ นะฮะของคนรัก นะฮะการปลูกต้นไม้ไม้ด่าง ครับผมของนายทิเทียนนะฮะ เดี๋ยวอนาคต โตแล้วใครสนใจลูก แบ่งให้ราคาไม่แรง ครับผม